เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 25 พฤศจิกายน 2566 เราจะมาอัปเดตเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้าย โรงงานไหนจ่ายวันไหนมาอัปเดตกันในคลิปนี้ อัปเดตล่าสุดวันนี้นะคะ อัปเดตเพิ่มเติมนะคะสำหรับชาวไร่อ้อยเตรียมเฮทั้งประเทศ 23 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โรงงานน้ำตาลแจ้งข่าวดีพร้อมจ่ายเงินอ้อยขั้นสุดท้าย ปีการผลิต 2565 รอบที่ 2 มีที่ไหนบ้างมาอัปเดตกันนะคะ เริ่มจากโรงงานน้ำตาลสาเรืองได้กำหนดการจ่ายเงินให้กับชาวไร่ในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2566 โดยทางบริษัทจะโอนเข้าบัญชีธกส.แต่ถ้าในกรณีชาวไร่มีหนี้ค้างเก่านะคะ ทางบริษัทจะทำการหักหนี้ก่อนนำจ่ายส่วนที่เหลือ สมาคมชาวไร่อ้อยจังหวัดชัยภูมิ จ่ายวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้สำหรับชาวไร่อ้อยยืนยันสัญญาต้นปี 2566/67 และแจ้งปลูกอ้อยปี 2567/68 จ่ายเป็นเงินสดไม่มีดอกเบี้ยนะคะ โรงงานน้ำตาลมิตรผลอำนาจเจริญสำรองจ่ายล่วงหน้า 40 บาทต่อตัน ในวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้ โรงงานน้ำตาลมิตรผลด่านช้างกำหนดจ่ายในวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้จ่ายเพิ่มตันละ 40 บาท โรงงานน้ำตาลมิตรผลภูเวียงนัดจ่ายวันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 นะคะ ขอให้พี่น้องชาวไร่อ้อยตรวจสอบข้อมูลการส่งอ้อย ขั้นตอนการรับเงินที่สำนักงานเขตส่งเสริมที่ท่านสังกัด โดยจะจ่ายเป็นเช็คเงินสด 40 บาทต่อตัน โรงงานน้ำตาลมิตรเกษตรอุทัยธานีกำหนดจ่ายวันที่ 28 พฤศจิกายน โรงงานน้ำตาลสิงห์บุรีกำหนดจ่ายวันที่ 27 พฤศจิกายน และโรงงานน้ำตาลปราณบุรีจ่าย 50 บาทต่อตัน นัดจ่ายวันที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ อัปเดตเพิ่มเติมสำหรับการจ่ายเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายรอบที่ 2 นะคะ อัปเดต 25 พฤศจิกายน 2566